สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมพบพ้อกับบ่าวนอนนา ชาแนลมื้อนี้
ใส่กล้องแม่
กับติ๊กบาทพาลุยครับมื้อนี้
กล้องแม่อยู่ไสค่ะสวัสดีค่ะ
มีกล้องแม่
เอากลับมาหอดพี่น้อง
อยู่โรงพยาบาลพี่น้องมื้อนี้มาโรงพยาบาลมาส่งสาวเพ็ญเนาะ
เช่นกล้องแม่อยู่ไส
นี่ย้ายไปทางไหนพุ่น
ตอนนี้
มาส่งสาวเพ็ญ
ก็ลงมากินข้าวพี่น้อง เจเพ่นบ่เฮ็ดกับข้าวมาส่ง <laughs> นี่เฮ็ดห้องกับข้าวมาส่ง มื้อคืนบ่ได้กินข้าวค่ะพี่น้อง
ดู
หาแนวกินนั่นหาซื้อกินบ่ได้ค่ะเพราะว่ามันค่ำมามัน บ่ได้ออกมาข้างนอกเนาะก็เลยได้อดข้าวอดเป็นหมู่พอ
กินบ่ได้เด้อเดี๋ยวเราสิอยากนำ
คันซื้อหยังไปกินพ่อก็อยากกินนำค่ะก็เลยบ่ได้ซื้อหยังไปกินเนาะค่ะ
ก็คือมื้อนี้มื้อที่
สาม
สามแล้วมื้อที่สามแล้ว สองมื้อแรกผลัดกันมานอนครับมื้อนี้มานอนนำกันครับมื้อนี้
วันนี้สิมานอนนำกัน
บ่ใส่ก็ได้ดอกเนาะบ่มีรถยก
มานอนเป็นหมู่กันเพราะว่ามื้อนี้เป็น
ข้อยอย่าไปว่านอนนำกันเขาเจ้าสิได้ยิน
ก็ได้นอนเป็นอยู่เป็นหมู่กันนะเอาแม่แอมรอนี่ล่ะ
เปลี่ยนกันเข้ากันออก
เพราะว่าหนึ่งก็คือ
ในห้อง
มื้อนี้เป็นมื้อผ่าตัดเนาะพี่น้องหมอเพิ่นว่าเพิ่นสิผ่าตัดมื้อนี้
นัดบ่าย 2มาแต่เช้าเด้อมื้อนี้จักโมงแล้วนี่
ก็คือ
2 โมง
2 โมงเช้า
2 โมงแล้ว
แต่เก่าเนี่ยก็คือ ถ้าแพ็คของบาดนี้ก็มาส่งบ่าวนอนนาก็สิกลับไปแพ็คของเนาะครับ บ่าวนอนนาก็สิไปกลับไปแพ็คของเดี๋ยวมื้อนี้ช่วงบ่ายบ่ช่วงบ่ายเพิ่นก็สิผ่าตัดเนาะอาการรวมๆเป็นจั่งใดผู้อยู่เว้าสู่ฟังกันนะ
บ่าย 2 เพิ่นว่าบ่าย
อาการตอนนี้การ ไข้ก็บ่มีแล้วค่ะ สีผิวคนหยังก็เริ่มดีเริ่มหน้าตาสดใสขึ้นแล้ว หม้องท้องนั่นก็ บ่เจ็บหลายเท่ามื้อแรกแล้วก็ลดลงแหน่เพิ่นก็ใส่ยาแก้ปวดใส่หยังเนาะก็มีแต่จ่มแต่หิวแต่ข้าวนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าอดมา3 มื้อแล้ว
ข้าวนมเกลือจักกระปุกแล้วบ่แม่น
มื้อเช้านี่ก็เปลี่ยนเป็นกระปุกที่6แล้วค่ะ
ห้า หกแล้วแม่นบ่หกกระปุกแล้ว เลาก็จ่มหิวข้าวคือเก่าเลานั่นล่ะ
ไอ้ ยังก็มี FC ก็เป็นห่วงก็ถามมาท้องไข่ท้อง
ค่ะ
แม่น
ไข่อยู่บ่
ท้องก็บวมหม้องนั่นล่ะหม้องที่หมอเพิ่นว่าเป็นนั่นหนองนั่นล่ะ มันก็เป็นอันไข้เป็นคือจั่งพงลมมัน
อืม
แต่ว่าบ่ได้ไข้แรง
แต่บ่ได้ไข้แรงค่ะไข้แต่หม้องที่ว่ามันเป็นหนองน่ะค่ะก็เป็นอันคือจั่งพงลง น้อยๆนี่ล่ะค่ะ
สรุปหมอบอกแล้วว่าเป็นหยัง
ก็อันที่แรกก็เป็นนิ่วในถุงน้ำดีในท่อน้ำดีบาดนี้แต่ว่าตอนนี้มันเป็นหนอง ออกมา
มันอักเสบ
มันอักเสบคล้ายๆว่าเป็นฝีในอันถุงน้ำดีนะคะบาดนี้เพิ่นก็สิ
ก็รอเก็บนั่น
เอาหนองออกแม่น เอาหนองออกแล้วแล้วอันขั้นตอนแรกเนาะมันก็ให้ร่างกายคนแข็งแรงแล้วก็จั่งสิส่งไป
ฝี
ส่อง อยู่อุบลอีกที่หนึ่งเนาะค่ะอันนี้ก็รักษาอันเบื้องต้นเอาหนองออก
ยังบ่แล้วอยู่
ให้เซามีอาการเจ็บ อาการเจ็บท้องก่อนหมอเพิ่นบอกมาจั่งซี้ค่ะ
ก็คืออย่างไอ้คนผ่าตัดอะเนาะ เพราะว่า คันร่างกายบ่แข็งแรงที่ผ่าหลายมันก็เฮ็ดโดนเฮ็ดนี่มันก็อันตราย
แม่น แต่ว่าตอนนี้อั่น
มันก็ต้องเป็นขั้นตอน
ร่างกายพ่อเพิ่นนั่นแข็งแรงดีอยู่ค่ะไข้ก็เซาแล้วไข้ก็เป็น สองคืนบ่ฮึสองคืน
คืนเดียวน่ะที่
เออ
คืนเดียวได้เช็ดตัวคืนเดียว
เจ้าของอยู่ แม่นเฮามานั่นก็บ่มีไข้มีแต่ตอนกลางวัน
เออบัด เช็ดตัวเบิดคืนนั่นคืนแรกแล้วก็
ยามคืนก็บ่มี
แกล้งมาก็เซาเป็นไข้ค่ะ
มันก็น่าสิพิษยานำอะเนาะยามันขึ้นนำพิษแผล
บ่แม่นพิษแผล
แผล
นำนั่นล่ะ
แผลเลาเจ็บบาดมาฮอด
แบบว่าคือจั่งเราเป็นฝีจั่งซี้เนาะถ้าเราเป็นฝีภายนอกแม่นบ่เราก็ยังเป็นถือเคียงไข้อยู่เนาะบัดนี้เป็นฝีอยู่ทางในแม่นบ่ล่ะบัดก็เจ็บแรง
หม้องที่เป็นหนองนี่สรุปแล้วเป็นฝี
ปวด เป็น
คนละอัน
มันสิเป็นฝีนั่นล่ะหมอว่านะมันจะคล้ายๆเป็นฝีอยู่ในหั้นหมอว่า
ตับ
ในท่อน้ำดี เออเขาก็เลยเอิ้นว่าเป็นหนองซั้นล่ะ
เป็นนิ่วเพิ่นว่า
เพราะว่ามีแต่ฝีล่ะมันถึงเป็นหนอง
เออฝีมันก็เป็นหนองนั่นล่ะ
คันนิ่วมันบ่เป็นหนองเดะ
ฝีกับอันหนองมันก็เป็นคล้ายๆกันล่ะฝีกับฝีอยู่ภายนอกมันก็เป็น
มันเป็นก้อน
คือจั่งสิวช้างนี่แหมฝีน่ะนะ
แม่นแล้วอันนิ่วในท่อน้ำดีก็เป็นอยู่แม่นบ่
นิ่วในท่อน้ำดีนั่นก็เป็น แต่ว่าหั้นรักษาคนละขั้นตอนนิ่วในท่อน้ำดีนั่นต้องใช้ส่องหยังเกาะ
ส่องกล้อง
ส่องกล้องรักษา
ส่
ละลาย
องกล้องผ่าตัดเออเขาซุมื้อนี้เขาก็บ่ได้ใช้ผ่าเขาสิไปเขาเฮ็ดเป็นแบบส่องกล้องอะนะเพราะเห็น
แม่น ส่องกล้องเข้าไป ละลาย
FC เพิ่นคอมเมนต์มาบอกอยู่ว่าซุมื้อนี้มันไอ้เทคโนโลยีเขาบ่ได้ผ่าอันนี้ออกนะเขาสิ รักษาแบบส่องกล้องอะนะ
แต่ว่าอั่นก็ถามหมออยู่ว่าเป็นหยังได้ผ่าเอาหนองออกแล้วเป็นหยังคือบ่ได้ผ่ารักษาอั่นท่อนิ่วในท่อน้ำดีเลยหมอเพิ่นว่าคนละขั้นตอนว่าซั้นเพิ่นว่าเนาะก็เว้าตามหมอเว้าเนาะค่ะ <laughs> เพิ่นว่าคนละขั้นตอนต้องรักษาเอาหนองอั่นออกก่อนทีละขั้นตอนว่าซั้นบัดให้รักษาให้เซาอักเสบในหั้นแล้วก็จั่ง รอไปผ่ารอไปส่องกล้องอยู่อุบลอีกทีค่ะ
ก็เป็นตามขั้นตอนตามเพิ่นบอกไปนะครับ
ก็ รอหมอมาอีก10 โมงเนาะหมอสิมาตรวจอีกเทื่อหนึ่งก็สิถาม
แม่น
รายละเอียดให้ชัดเจนกว่านี้นะคะจั่งสิ มาถ่ายให้ FC เบิ่ง
บ่ก็เดี๋ยวจั่งสิมาเว้าสู่ฟัง
ก็จั่งมาชี้แจงให้ FC ฟัง
เดี๋ยว
มาอัปเดต
อีกเทื่อ
ก็
ล่าสุดให้ฟังอีก
หนึ่ง
จั่ง
ทีเนาะ
ถ่ายเบิ่งในช่องติ๊กบาทพาลุยอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ
เบิดมันไปหยังล่ะ
ก็คือแต่ว่ามื้อนี้ก็จักหน่อย
โทรศัพท์เพิ่นก็สิเมือเพิ่นก็สิเอาโทรศัพท์ไปเฮ็ดงาน บ่ได้ถ่ายรูป
อันนี้ก็ จักหน่อยเนาะครับเนาะ ไปเพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักหน่อยเนาะพี่น้อง
หรือว่าเราสิ
อันเพิ่นก็สิตื่นเต้นแหน่จักหน่อยอยู่เด้อันตื่นเช้ามามาถามผู้ที่เพิ่นผ่าตัดไปก่อนพี่น้องมื้อเช้าตื่นแต่บอกเด้อแต่ตี 5
โอ้ยคนบ่เคยผ่าเนาะย้าน
อยู่ข้างเตียง บ่เลาก็นอนดีแล้วแม่นบ่คืนสองแล้ว
นอนดีมื้อคืนนอนเบิดคืนบ่ได้เซ็ตโตค่ะพี่น้องบ่มีไข้เลย
เลาบ่ได้ลุกขึ้นมาดู๋
อืม มันก็สิพอได้ยาเนาะคนเราร่างกายมันก็เริ่มสิเริ่มดีขึ้น
มื้อแรกเพิ่นก็สิเจ็บเพิ่นก็สิปวด
มื้อแรกนั้นเพิ่นบ่ได้ให้ยาอิหยังก็ยาแก้ปวด
อืม
เพราะว่าเพิ่นไข้ขึ้นให้ยาแก้ปวดบ่ได้ก็เลยไปเซ็ตโตเอาเนาะ บัดนี้ตอนนี้เพิ่นให้ยาแก้ปวดได้แล้ว
ตอนนี้กินข้าวได้หรือบ่เออบ่ทันได้กินเนาะเพิ่นสิผ่า
บ่ได้ งดแต่วันที่ 3งดแต่วันที่ 3มาพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่6แล้วเนาะ
ได้ผ่า บ่ตั้งแต่พู้นเนาะก็ให้น้ำเกลือ แม่
ก็3มื้อ
แม่เฒ่าว่าเอ้า ไอ้บ่ได้กินข้าวได้น้ำเกลืออยู่นั่นเด้ว่าซั่นเอ้าก็บ่คือกัน
แต่ว่าก็บ่คือกินทางปากเนาะ แบบว่าคนเคยกินข้าวทางปากแบบว่าน่ะลึง
จั่งซั้นแล้วก็ตามหมอสั่งล่ะพี่น้องตามหมอสั่งล่ะครับหมอเพิ่นห้ามกินเพิ่นก็สิมีขั้นตอนของเพิ่นล่ะเนาะ
เจอเคสหนึ่งอันผ่าตัดออกมาใหม่แล้วมานั่งกินน้ำหมอละด่าพี่น้อง ก็เลยบอกพ่อว่านี่ล่ะหมอเพิ่นห้ามแต่หมอเพิ่นเห็นอันพ่อลักกินแบบนี้หมอเพิ่นสิจับได้แบบนี้หมอเพิ่นสิหายได้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยบ่กิน
กล้วยตำบ่
เพราะว่าต้อง
ต้องอดอาหารเพราะว่าเจ้าของจะผ่าตัด
เพิ่นคือ
ก็จั่งใดก็ให้การผ่าตัดครั้งนี้เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนาะ
จั่งใดก็
ให้
ก็เลยว่าสิไปไหว้
ภาวนาล่ะครับก็ไหว้เนี่ยไห
ภาวนาให้พาปลอดภัย
องค์อิหยังก็
ว้ศาลไหว้นี่เพิ่นนี่พระพรหมเพิ่นนี่ล่ะครับให้เพิ่
พระพรหม พระพรหมหน้าโรงบาลนี่ล่ะค่ะ
นปกปักรักษาล่ะครับเพราะว่า
แม่นเป็นความเชื่อเนาะแล้วเราก็
เราบ่แม่นหมอเราก็อาศัยทางนี้เอาพี่น้องเราก็เพื่อความสบายใจอืมแม่น
มาจอดรถหม้องนี้พร้อม ก็เลยคิดอยากว่าไปไหว้ขอเพิ่น ให้ผ่าตัด ด้วยดี
เพราะว่า
ก็อย่าให้เป็นหลายไปกว่านี้อะเนาะ
นอนบ่หลับเมื่อคืนคิดว่าสิได้ผ่าเนาะ
แต่ก็มี FC เนาะแต่ก็มี
แบบจั่งนี้ล่ะเพิ่นพอบ่เคยผ่าหยังเลยเนาะค่ะ
FC ที่เพิ่นว่าแม่เพิ่นเคยเป็นอิหยังซี้นะก็แชตมาหาก็มาให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณ FC ทุกคน
ค่ะขอบคุณ FC
แล้วก็ ที่เขามาให้กำลังใจว่าจะเป็นทาง Facebook ทางอัน
ค่ะ
YouTube นะคะก็
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆที่
ค่ะ
ให้คำแนะนำแล้วก็ บางคนก็แนะนำว่าเป็นผ่าตัดแล้วมันก็เซามันก็หายเนาะก็ทำใจแบบว่า ให้กำลังใจพ่อนะเพิ่นต้องการกำลังใจเพราะว่าเพิ่นนี่บ่หนักหนาอีหลีเพิ่นบ่มาโรงบาล
อัน เว้าให้เพิ่นฟังอยู่ในบ้าน FC ใน YouTube อันเขามาอั่นว่าให้กำลังใจให้พ่อสู้ๆเด้อหยังเว้าให้เพิ่นฟังเพิ่นว่าโอ้คนมาแต่ไสคือว่าอันให้กำลังใจหลายแท้ว่าซั่น <laughs> เพิ่นว่า
หลาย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 อีหลีก็
เพราะว่า เพิ่นก็บ่ค่อยเข้ากล้องเพิ่นอายกล้อง
แม่น
ก็สิบ่ค่อยเห็นในคลิปดอกเพราะว่าหยังติเพิ่นเวลาถ่ายปุ๊บเพิ่นก็สิย่างหนีคือจั่งอ้ายเลาอั่นสิไปอั่นแหย่ไข่มดแดงเอ้ยเลาแหย่ไข่มดแดงพอเลาสิไปไอ้อ้ายเลาสิไปถ่ายเลาก็ย่างหนีบ่ได้ถ่ายซ้ำบ่เป็นคลิป
เว้า ออกกล้องอยู่แต่ว่ามันบ่ให้เอาหน้าเข้ากล้อง
บ่เพิ่นอยากอาย บ่มีโทรศัพท์บ่มี Facebook บ่มี YouTube หยังนำหมู่ดอก
เดี๋ยวออกไปนี่ล่ะสิอันถ่ายอันคอนเทนต์อันพ่อเฒ่ากับลูกเขยให้เบิ่งอยู่พี่น้อง
อยู่นำไร่นำนา ก็นี่ล่ะก็ขอบคุณ FC ทุกคำแนะนำแล้วก็เพิ่นก็ว่า ผ่าออกแล้วมันก็สิเซาแต่ว่า มัน ไปผ่าบ่ได้นี่ติล่ะติดช่วงโควิดเฮ็ดจั่งใด
ไปส่องบ่ได้ก็ต้องรอ
เพิ่นว่าต้องรอให้จังหวัดอุบลเปิดจั่งไปผ่าไปส่องกล้องไปรักษาหม้องนี้ได้ตอนนี้ก็คือรักษา ให้มันทุเลาซื่อๆบ่ได้แวะว่าผ่าแล้วหายขาดจั่งซี้นะ คือเราก็ยังกังวลอยู่คือเก่าว่ามันเป็นหยังคือผ่าแล้วรักษา หายเลยหม้องหั้นน่ะนะ คือใจร้อนหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะ
ก็จั่งใดก็ได้ตามขั้นตอนหมอเนาะเราก็
มันก็จะอาจบ่พอเดือนดอก
มันก็
เพราะว่าอัน มื้อวานนี้หมอเพิ่นก็อิหยังเกาะ
เพิ่นว่าก็ต้องรอเราก็ รอบ่ได้ติล่ะเรา มีความรู้สึกว่า
มันอาจจะบ่พอเดือน
บ่แม่นจั่งใดก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งร่างกายคนนำน่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนนั่น
เพิ่นว่าให้รอจั่งสิไปส่องกล้องจั่งไปรักษาได้
มื้อวานนี้เพิ่นก็ตรวจอันหยังเกาะอันเอาอันอยู่จมูกไปตรวจโควิดแล้วก็บ่มีเชื้อโควิดเนาะค่ะ
แม่นทุกคนที่จะเข้าห้องผ่าตัดเพิ่นสิตรวจเชื้อ ตรวจอันอิหยังเกาะตรวจโควิดเบิดซุคน
โควิด คือตั้งแต่ผู้ที่เข้ามาก็สร้างพี่น้องเพิ่นสิ
แม่น
ถึงสิบ่เกี่ยวกับโควิดแต่ว่าเพิ่นก็เป็นกฎระเบียบก็ซักเรื่องถามเรื่องโควิดเรื่องซักประวัติเบิดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันต้องคือมันเข้มงวดจึงขึ้นจักหน่อยพี่น้องช่วงนี้
แม่น ตรวจเลือดก็รอบที่สองแล้ว
ตรวจเลือดนั่นก็ปกติ
บ่เฮ็ดหยังมีแต่เอาเข็มมาเจาะแล้วก็สิจ่มดูอยู่ดอก
ทุกเทื่อ ตรวจเลือดปกติทุกเทื่อ
ตรวจเลือดแหน่เด้อพ่อใหญ่
บ่ทันอันมีอัน
แฮ่งจ่อยอยู่
บ่มีทันมีอันเส้นเลือดอันหยังเลือดก็ปกติบ่ทันมีอิหยังแทรกซ้อนค่ะก็แข็งแรงแล้ว
ก่อนจะมาโรงบาลก็บ่ได้กินข้าว อยากกินข้าวอยู่แต่ว่าเจ็บท้องกินบ่ได้ก็กินน้อยน้อยมื้อนั้นก็ผัดข้าวให้กินก็กินอยู่ก็ กินพอนอนหลับนั่นล่ะก็คือ บัดนี้พาไปหาหมอก็บ่ได้กินหยังก็กินนมขวดเดียวกับขนมปังหมอบอกให้งดอาหารนะว่าซั้นโอ
ค้นอยากอยู่แต่มันกินบ่ได้ กินแล้วมันเสียดท้องกินแล้วมันนี่
บัดนี้ตอนนี้เซาเจ็บท้องแล้วบาดจ่มหิวบาดตอนนี้เซาเจ็บท้องแล้ว
จมหิวกาแฟไปเนาะ
มื้อเจ็บท้องที่แรกนั่นกินข้าวบ่ได้เลย
เออ
บัดนี้เซาเจ็บท้องบาดจ่มหิว
อยากกินกาแฟบัดนี้
เลยกินกาแฟกับอันปาตังโกว่าซั่น
มื้อเช้า
แล้วว่าตื่นเช้ามาบอกให้ลูกไปเอากาแฟกับปาตังโกมาให้กินว่าซั่น
เอาอยู่บนละโทรศัพท์เพิ่นโอ้อยู่อืม
ก็เลยได้ย่างลงมาซื่อๆพี่น้องคันบ่ซั้นอยู่นำเพิ่นเพิ่นก็สิบอกให้ไปเอากาแฟมาให้กินก็เลยได้ลงมารออยู่อันข้างนอก
ตอนนี้เพิ่นก็ทำความสะอาดแม่นบ่เพราะว่าคืนที่เพิ่นอยู่ตื่นยามมื้อเช้ามาตี
แม่น
5เพิ่นก็สิมาเปิดไฟแล้วก็เพิ่นก็สิให้ญาติทุกคนลงมาจากตึกบ่ให้อยู่เทิงตึกเลยก็คือเพิ่นจะทำความสะอาดฆ่าเชื้อ
พุ่น
ในบริเวณโรงพยาบาลแม่นแล้วก็พอ11โมงเพิ่นก็จั่งเปิดให้เราขึ้นไปแล้วก็อยู่คราวเดียวคราวแลงเพิ่นก็ไล่ลงมาอีกเพราะว่าเพิ่นจะทำความสะอาด
11โมงจั่งเข้าไปได้ ช่วงบ่ายเนาะช่วงบ่ายก็ไล่ลงมา
แม่น แล้วหลังจากนั้นเราก็จั่งขึ้น
ก็ทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังให้คนไข้จั่งซี้นะเพิ่นก็
ให้ เพิ่นก็เข้มงวดอยู่
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะก็เลย ว่าได้มาอยู่สองคนจั่งได้เป็นหมู่กันพี่น้องผู้หญิง
บาดมื้อแลงนี่อยู่สองคนสิอยู่จั่งใดล่ะฮึ
เห็นนอนนอกบ่ได้บ่
ผู้หนึ่ง
เออนอนนอกเจ้าก็มารับข้อยเมือเนาะ
นอนข้างเตียงพ่อผู้หนึ่งก็
น้องหมู่ก็มีนอนบักหลายบ่
ผู้หนึ่งก็นอนอยู่
ข้างนอก ข้างนอกก็มีหมู่บักหลาย
หน้าลิฟต์
บ่เพิ่นก็เตียงละคนนั่นล่ะ
หน้าลิฟต์มันก็มีให้นอนอยู่ปูสาดนอนเอาโลด
เออ เออหน้ารีบ
อย่าฝืนกดปานใดเด้อเจ้าสิ
ฮะ
บ่
ร้ายเดะ
บ่หายหน้าลิฟต์เพิ่นให้นอนอยู่
หน้ารีบมันก็นอนได้อยู่แต่ว่าคันสองคนเพิ่นอนุโลมได้ดอกบ่แม่นมาเป็นขบวน
ได้
<laughs> เพราะเป็นหมู่กัน
ผู้ มาสองคนจั่งซี้เพิ่นก็ให้ผู้หนึ่งนอนข้างนอกผู้หนึ่งก็นอนข้างเตียง
อืม อืม
แต่ว่าหั้น
เป็นห่วงเดี๋ยวเบิ่งอาการ
มันก็สิมียุงเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าพอผ่า
ผ่าตัดคือสิบ่โดนดอกเนาะ
ออกมา
ก็จั่งใดเดี๋ยวจะถ้าฟังผลเนาะพี่น้องก็เดี๋ยวสิอัปเดตสู่พี่สู่น้อง ฟังว่าเป็นจั่งใดก็ขอภาวนาให้ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะครับเนาะก็ พูดง่ายๆก็เหลือพ่อผู้เดียวนะครับผมบ่าวนอนนาก็พ่อก็บ่อยู่แล้ว ก็มีพ่อผู้นี้ผู้เดียวนะ <laughs> ก็ จั่งใดก็ เพิ่นนี่อยู่ดอกครับเพิ่นเก่งอยู่ดอกครับจั่งใดก็เซาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง
โอ้ยบอกซุมื้อ อย่าไปย้านเด้ต้องเข้มแข็งไว้ อย่าไปย้านผ่าตัดหมู่เขายังเซาอยู่บอกซุมื้อพี่น้องก่อนพัดแต่หมอบอกว่าสิผ่าเนาะอย่าไปย้านอย่าไปคิดหลายหมู่เพิ่นเซาออกมาเพิ่นก็ยังอั่นย่างได้บอกพ่อซุมื้อพี่น้อง
ก็สิบ่คิดหลายจั่งใดจนได้ลุกไปถามเตียงข้างๆว่าโอ้ย่าง
ย้านเพิ่นคิด
บ่
ได้เร็วตั่วเนาะ
บ่รู้เมียดอกบ่รู้เมียดอกเพิ่นผ่าน่ะเพิ่นวางยาสลบเพิ่นบ่นี่ดอก
แฮ่งเป็นคนย้านอยู่เนาะ ย้านผ่าการผ่าตัดพี่น้อง
เพราะเลาเป็นคนที่ ป่วยหนักอีหลีบ่เคยมาโรงบาลจักเที่ยในชีวิตแต่นี่เลาก็ยังว่าเราอยู่พามาเฮ็ดหยังว่าบ่มาเอ้า
ถ้าบ่เจ็บอีหลีเลาบ่มา
บ่มามันมาสิเซา
อันนี้คุมก่อนมาโรงบาลนี่คุมเพิ่น2มื้อพี่น้องเพิ่นบ่มา เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บแล้วเพิ่นก็กินยาธาตุอยู่บ้านธรรมดาจั่งซี้นะก็พอทุเลาบัดนี้เจ็บเกิน
มันบ่แม่น อาการมันสิเซา
เพิ่นอั่นกินยาแล้วบ่เซาพู้นเพิ่นจั่งมาพี่น้อง พอเพิ่นบ่ค่อยมาหาหมอ
นะจั่งใดก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จั่งใดเดี๋ยวเพิ่นก็สิได้ขึ้นไปทางพู้นแล้วจักหน่อยเดี๋ยวได้ขึ้นไป เบิ่งพู้นแล้วเพื่อหมอเอิ้นหมอหยัง
จักโมง 10 โมงจั่งมาหมอจั่งสิมาตรวจจั่งสิได้ขึ้นไป
ก็ จั่งใดเดี๋ยวสิอัปเดตสู่พี่สู่น้องให้ฟังอีกเนาะครับเนาะก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็มาคอมเมนต์คำแนะนำต่างๆแล้วก็ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆฝากบอก
คือจั่งบ่ได้นอนนี่ล่ะ <laughs> เพราะว่ามื้อคืนมันนอนบ่หลับนะบาดเรามานอนมาหลับยามกลางวันเดะ
นอนบ่หลับ
มานอนเที่ยงมื้อคืนก็เลยนอนบ่ค่อยหลับปานใด
นะลาพี่ลาน้อง
อันตอนนั้นดึกๆบ่หลับแต่ว่าหั้นมาหลับขอนสิแจ้ง
เออมันก็เลยเป็นอยากนอน
สู้ๆ
ก็ให้กำลังใจ เจ้าของล่ะผู้อยู่ผู้ป่วยแต่ว่าพ่อเลาก็ เพิ่นก็ฟังอยู่เพิ่นก็คิดหลายของเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าเราก็พยายามก็บอกเพิ่นล่ะเนาะว่ามัน
เออตอนนั้นตอนหมอบอกว่าสิได้ผ่าเพิ่นก็
บ่เป็นหยัง
อั่นตกใจแหน่ตอนนี้เพิ่นก็
เออ มีแต่สิเช็ดน้ำตาเดะอั่นคันว่าสิผ่าตัด
คิดอั่น นี่ทำใจได้แหน่จักหน่อยแล้วล่ะ
อืม
ก็บอกเพิ่นเนาะว่าหมู่เขาพาออกมาเขาก็ยังอัน
นอนบ่ลงมามั้งหั่น
นี่อยู่นอนนอนเทิงนอนเทิงลุกนั่ง
แล้วนอน
แบบบ่เคยมาอยู่จั่งซี้นะเพิ่นก็สิน่าเบื่อแหน่จักหน่อย <laughs> เออ
น่าเบื่อแล้วผู้เฮ็ดเวียกดู ยังถามเรื่องอันผักหดให้อยู่บ่เหี่ยวอยู่บ่โอ๊ยบอกกะเขากะหดให้อยู่บ่แม่นเหี่ยวตายเบิดแล้วบ่น้อโลดแล้วว่ะ
เป็นห่วงกระต่าย
แล้วห้องกะปลูกอันบักพริกกับอันบักฮุงอยู่โพนน่ะนะ
เทิงผักเทิงอัน
บักเขือ
กระต่ายเทิงไก่
กระต่ายก็เอาไปให้อยู่
เทิงไก่แหล้วเมื่อวานก็ไปเก็บบักม่วงไว้หั่นบักม่วงแผ่นข่อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดแต่คือพี่น้องว่าสิเฮ็ดคลิป้บักม่วงแผ่นให้
ค่ะ โอ
มีโดมได้ต้มมื้อคืน
เออกลับไปบ่เกิน2 มื้อเราก็ได้กลับ พาแล้วคนแข็งแรงดี
กัน นั่นล่ะ ผ่าแล้วเพิ่นว่าต้องหัดเดินหัดย่าง จั่งสิอั่น ได้ออกโรงพยาบาลไวบ่เกินอาทิตย์หนึ่งละก็สิได้ออกเนาะ
ค่ะ
ก็คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องบ่าวนอนนา ชาแนล แล้วก็ช่อง
ติ๊กปาดผ้าลุยค่ะ
เป็นกำลังใจให้เฮา
ขอบคุณ FC ได้หลายค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจค่ะ
นะคะครอบครัว
อย่า
แล้วก็
ลืมช่องเจ้าของ
ช่องน้องน้อยนะคะน้องพลอยแม่เพนด้วยนะคะฝากทุกคนเขาไปติดตามผู้ใดติดตามแล้วก็ขอบคุณ ที่เมตตาแล้วก็ ให้ความรักนะคะที่ติดตามมาตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวสิมาอัปเดตอาการให้พ่อของอาการของพ่อให้ฟังอีก เทื่อนึงเนาะ จังใดก็ผ่าตัดแล้วก็จังสิมาอัปเดตให้ฟังอีกเทื่อนึง แล้วก็สิเอาโทรศัพท์ไปบ่มีโทรศัพท์ถ่ายเลย
เดี๋ยวหลังผ่าตัดเดี๋ยวก็สิเป็นไปอัปเดตในช่องของติ๊กบาดพาลุยเด้อค่ะพี่น้องก็รอเขาไปติดตามในช่องติ๊กบาดพาลุยเด้อค่ะ
ค่ะก็จัง ไปเบิ่ง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ